ใครที่ชอบสไตล์กางเกงคาร์โก้นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ กับกางเกง Workwear ทุกรูปแบบของร้านเรา เป็นสไตล์กางเกงคาร์โก้ที่ดีไซน์สวย คุณภาพดี ใส่ทำงานใส่ขับรถ หรือใส่เที่ยวครบจบในที่เดียวจริง ๆ ครับ มีทั้งรุ่นเรียบๆนะครับ แต่งกระเป๋าสี หรือแบบติดแถบสะท้อนแสงที่ขายดีมากๆ ของร้านเราก็มีครับ ใครตัวใหญ่ตัวอ้วนไม่ต้องห่วงครับ ที่ Workwear นะครับ มีตั้งแต่ไซส์ SS ถึง 5XL รอบเอวตั้งแต่ 26 ถึง 48 นิ้วนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นเอวยางยืด ยืดเพิ่มได้อีก 1-2 นิ้ว หากสั่งไปใส่ไม่ได้ แล้วยังไม่ได้แกะป้าย ยังไม่ได้ผ่านการใช้หรือซัก เรามีบริการเปลี่ยนสินค้าภายใน 7 วันครับ โรงงาน Workwear Thailand ผลิตและจัดจำหน่ายเอง ราคาโรงงานพร้อมคุณภาพระดับพรีเมียม ราคาแต่ละแบบไม่เท่ากันนะครับ ใครสนใจรุ่นไหน แคปรูปใส่ไว้ในคอมเมนต์ หรือทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าชุดทำงานต้องใส่ Workwear นะครับ